พี่น้องอาจจะมีข่าวดีเพราะว่า ไอ้บอยเล่าวินพะนะ แค่ทองแท่นเมียกับบัจจัก มีแต่แนวอยาก ไอ้ยำจวนค่ะ
ทรมานแม่ผัวเด้อค่ะ
วินมีแต่แนวอยากนะอยากใกล้อยาก
เออบ่แม่นแม่นหรอกติ
พยานอยู่
เออบ่แม่นแม่นหรอกบ่
แพ้แทนผัว
ดีใจ
เขาเรียกว่าแพ้แทนเมีย
เออแพ้แทนเมีย
เขียงบ่
มาแล้วพี่น้อง
ที่เป็น
ปกตินั่นบ่ได้กวดในเวทีบ่ได้เบิ่งหยังจักมื้อบ่ได้ย่างไปกวด
หลับดีดี
รับดีหลี
ก็
ไม่ห้องมันสะอาดมันไม่มี
มันย่างเข้าไปแล้วมันรู้สึกมื่นตีนดีไหม
อันเข้าไปนอนอีกบอกกลับไปนี่
บอแล้วสินอนไปอุดรเลย
เก็บเป็นก็เอาของ
ไป
อุ้มเธอก็จะไปนอนอุดรบ่ เพื่อสิกลับขอนแก่นเลย
บ้าน มืออื่นมันเล่นเร็ว งานขึ้นบ้านใหม่
สุดฝีมือเลยมาเนี่ย
อ๋อฉันก็ไปงานฉันแล้วเนาะ เอาจอบอยู่นี่สิเดี๋ยวนี้
แล้วได้ไปแล้ว
จะมามักผู้ใดดิ จะเป็นมากผู้ดู
ไม่รู้แกไม่อยากเบาดู มันอะไรอยู่ในปาก
เฝ้าโลดว่าเป็นหยังดอก
ให้ฉันเอา
ไอ้แจ็คกี้เจ้าขวาเบิ่งคลิปน้ำซอแหมคลิปมือเคลื่อนแหม
จะเห็นคลิปไปแม่ยายแก๊กจะเห็นคลิปไป แม่ แม่ เปิดคลิปให้แม่ยายแก๊กกี้บ้างเนี่ย
เจ้าสิหูเลยว่าเป็นหยังเสียงขึ้นไหลเมื่อคืน
อะไร
หนึ่งไก่พี่น้องหนึ่งไก่
เบิ่งรู้เบิ่งรู้จาก ซีมเบิ่งรู้นี่
พี่โจเขาซิมอยู่บ่
เสียนซีมดูดิทางเทีย
แต่ว่าลางคนเขาซิมไหม
เขาแจแม่เลย
เขาสิเป็นหยังเนาะไก่ตังว่ายังตัวใหญ่ก็ยังกินดิบอยู่
นุก อร่อย
อุ้ยนัวเลือด
ให้ผู้ใดปรุงฉันจะย่าง
โอ้ย
มันมาปรุงแม่กว่า
ฉันปรุงแล้วบีดเจือ
เอาบ่แล้วมาคนบ่
เออฉันสีกถุงรสดีเท่ใส่นี่มันเสียบน้ำพุใส่รสดีนี่
ว่าเทียบจังไหนโซล่ะ24ห่อแม่ ชีวิต24ห่อแม่
24ห่อเหลียซ้ำนี่มันก็แสบให้มันหูเบิ่ง
หนึ่งเหล้าหนึ่ง
ครับนี่แหละ
ใส่ปลาแดก
เป็นนี่แหละที่มาของเสียงไหลไม่ใช่แจ็คกี้
ใส่ แล้วแต่สูตรแล้วแต่คนมักมันมีสูตรดอกมันมีดอกสูตร
เจ้าคนไทยมันก็ใส่น้ำปลาแทนเอาไปเอง
ใส่ของเน่า
บ่มาน้ำรถเพิ่นไว้จังซี่แล้วอะไรดีไผสิบ่เขินเนาะไปรอใส่จังซี่ก็เขินหมดสุคนล่ะพุ่นน่ะ
เจ้าจะมีวิทย์หน่อยแล้ว
ชอบครับพวกแม่นะครับ